สวัสดีเนาะ มื้อนี้มาอยู่กับข่อย ດີເຈ Chanel ລາວ ເນາະ ແລະມື້ນີ້ຂ້ອຍຊິມາສອນວິທີລົບລາຍນ້ຳແບບບໍ່ໄດ້ເສຍເງິນຈັກบาทเนาะ เพราะว่าเฮาก็ทำการแบบบ่เสียเงินเลยนะ ก่อนอื่นเฮาก็เข้าไปที่ Play Store เนาะ เข้าไป Play Store แล้วพิมพ์คำว่า เอาง่ายๆแบบ 2K กันเลยเนาะ พิมพ์คำว่า K แล้วก็แอปนี้นะครับ แอปนี้นะฮะ KineMaster นี่ฮะเนี่ย ทุกคนก็ติดตั้งไปเลยนะ เพราะว่าผมก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว แล้วให้ทุกคนเลื่อนลงมา แล้วคุณก็จะเจอแอปอันนี้นะฮะ เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมพิมพ์ให้ก็ได้ฮะ <coughs> เอาเป็น นี่ฮะ อ้าว ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว ไอ้นี่ฮะ นี่ฮะ มันก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะฮะ เนี่ย แอปอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็เนี่ย ให้ทุกคนกดติดตั้งไปเลย เพราะว่าผมกดติดตั้งแล้ว ให้ทุกคนกดติดตั้งเลย ถ้ากดติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ให้ออกจากที่ Play Store นะครับ แล้วไปที่ KineMaster ไปที่ KineMaster นะครับ แล้วให้ทุกคนจะปิดเน็ตไว้ก่อนก็ได้นะฮะ แต่ว่าผมไม่ปิดนะฮะ เน็ตผมไม่ปิด ให้ทุกคนกดคำนี่นะฮะ ปิดไปเลย ปิดไปเลย กดที่กากบาทนะฮะ แล้วก็กดที่สร้างโปรเจกต์ใหม่นะ ที่บวกนี่ฮะ เป็นอะไรวะเนี่ย ที่บวกนี่แหละครับ ที่กลางเนี่ย เนี่ยนะครับเนี่ย กดติ๊กเข้าไปแล้วก็เลือก 1:1 นะครับ มันต้องเป็น 1:1 นะครับ ถ้าเป็นแนวนอน YouTube ก็จะเป็น 16:9 นะครับ อันนี้เราเอาเป็น 1:1 นะครับ เพื่อลบลายน้ำฟรี แล้วให้คุณเลือกคลิปใดคลิปหนึ่งก็ได้ครับ แต่ว่าผมไม่มีคลิป ผมก็จะเอาเป็นรูปภาพแทนก็ได้นะครับ เนี่ย นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะเอาใหม่ฮะ แต่ผมมันชัดกว่านี้นะฮะ เพราะว่าผม นี่นะฮะ เป็นรูปผมเองนะฮะ อ้าว ไม่ได้ ไม่ได้ เราต้องเอาเป็นไอ้นี่นะฮะ อ้าว เดี๋ยวครับ แป๊บนึงครับ เอาเป็นคลิปวิดีโอก็ได้ คลิปวิดีโอนะฮะ เอาเป็น รูปภาพดูดิ โอ้ มันต้องคลิปวิดีโอครับ มันต้องคลิปวิดีโอ เอาเป็นคลิปเนี้ย เนี่ยนะ เอาเป็น คลิปเนี้ย แล้วก็เป็นรูปภาพ รูปนี้ ไม่ให้รูปเนี้ย เราก็เอาเป็นเนี่ย คลิปวิดีโอนี้ฮะ เมื่อเราได้มาแบบนี้แล้วใช่ไหม แล้วให้เรากดที่คำว่า สร้าง Export นะ แล้วก็Export ไปเลย ให้ทำการExport นะฮะ ผมขอปิดจอแป๊บหนึ่ง แล้วก็ไม่ต้องไป กังวลใจนะ มันขึ้นมาว่ารายเดือนเป็นปี ให้เรากดข้ามไปเลยนะครับ เนี่ย จากนั้นก็รอมัน Export แป๊บหนึ่งครับ เมื่อเราทำการ Export สำเร็จแล้วให้เรา ออกจากนี่เลยนะครับ แล้วให้ไปเข้าที่แอปที่ อันนี้นะครับที่ผมบอกไว้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยแอปนี้เลย กดเข้าไปเลยปุ๊บ มันก็จะมีหน้าตาคล้ายๆกับ แอป CapCut เนาะเราก็กดเข้าไปเลยที่คำว่าวิดีโอเนาะ แล้วก็ใหม่นะครับเนี่ย มันก็จะให้เราเลือกวิดีโอใหม่ นี่นะฮะวิดีโอที่เรา ทำการ Export เมื่อกี้นี้ นี่ มันก็จะมี ลายน้ำข้างบนใช่ไหมครับ แล้วให้เรามากดที่คำว่าเนี่ยนะครับ กดปุ๊บ แล้วให้เรา เลือก 16:9 ครับ ปกติมันจะเป็น ต้นฉบับ ให้เราเลือกเป็น 16:9 แล้วเราก็เลื่อนอันนี้มานะครับนี่เลื่อน นี่เนี่ยเลื่อนมันขึ้น ปกติเราเอาในแอป KineMaster มันจะเป็น 1:1 ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ให้เรามาเอา 16:9 1:1 เราก็มาเอา 16:9 นะครับ จำดีๆนะ แล้วให้เราเลื่อนขึ้นไปเลย ปึ๊บนี่ แล้วก็กดติ๊กถูก ปึ๊บ แค่นี้ ง่ายๆ เราก็กดบันทึกครับ เนี่ยกดบันทึกข้างบนเนี่ย บันทึก เอาเป็น700ก็ได้ฮะ ตามที่ชอบทุกคน ผมก็เอา ก็ขอ จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคลิปนี้คิดว่ามีประโยชน์ต่อทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเห็นคลิปต่อไปด้วยนะครับ นี่นะฮะ export เรียบร้อย มาดูดิ ดูดิ เนี่ย เห็นไหม เนี่ย แค่นี้ ก็ได้ เอาละครับ ผมก็ขอตัวไปเพียงเท่านี้นะครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ย้ำอีกคำนะครับ กดไลค์ กดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไป มีอะไรสงสัยก็ถามกันมาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอไปเท่านี้ครับ